หลังจากที่อาจารย์สาโรชและอาจารย์สิรีแต่งงานกันนะสุนัยนัดดา อาจารย์สาโรชก็ได้ย้ายจากกระทรวงศึกษาไปเป็นครูโทที่โรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงถนนประสานมิตร ส่วนอาจารย์สิรีก็ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนศึกษานารี ตอนเช้ามืดอาจารย์สาโรชต้องใส่สูทขึ้นรถเมล์เดินทางจากบ้านเรือนหอไปลงประตูน้ำแล้วนั่งเรือจ้างไปท่าเรือประสานมิตรพอตกเย็นก็กลับบ้าน ส่วนอาจารย์สิรีใช้รถเก๋งมอริสคันเล็กๆไปสอนทุกวันโดยมีนายเกษมเป็นคนขับ สุนัยนัดดารู้ไหมที่อาจารย์สาโรชไม่ใช้รถ ก็เพราะท่านเห็นว่าอาจารย์สิรีปวดหลังปวดข้อมาตั้งแต่อยู่อังกฤษต้องฉายแสงที่โรงพยาบาลเป็นประจำ แต่แล้ววันหนึ่งอาจารย์สุรีก็ลุกขึ้นเอาบ้านเรือนหอให้คนอื่นเช่า แล้วให้อาจารย์สาโรชพาอาจารย์สิรีไปอยู่หอพักโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงถนนประสานมิตร โดยอาจารย์สิรีให้เหตุผลว่าเพื่อให้อาจารย์สาโรชที่ชอบเดินไปมาเวลาคิดงานจะได้มีที่ไว้เดิน อีกทั้งอาจารย์สาโรชจะได้มุ่งเรื่องการศึกษาแผนใหม่เรื่องยกระดับวิชาชีพครูได้เต็มที่ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปมาวันละหลายชั่วโมง ตัวอาจารย์ศิรียอมนั่งรถไปไกลๆเองทั้งที่ทางเข้าโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงนั้นแย่ยิ่งเสียกว่าทางเกวียนเสียอีก ท่านทั้งสองต่างฝ่ายต่างผลัดกันเสียสละ ดูแล้วช่างน่าสรรเสริญจริงๆหลังจากอาจารย์สาโรชและอาจารย์ศิรีย้ายมาอยู่บ้านพักถนนประสานมิตรก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ผู้อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็คือนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงที่เรียกว่ารุ่นแสนแสบ
เฮ้ยเสมอดุษฎีนายดูสิใครวิ่งฝ่าความมืดกลางดึกไปที่รั้วโรงเรียนนั่นน่ะ นั่นมันผิดกฎชัดๆนะเพื่อน
เฮ้ยมันคุ้นๆแฮะ
เฮ้ยอุดรหรือเปล่านะอุดรไหม ใช่ไหมอุดรใช่ไหม
เฮ้ย อุ้ยอุดรจริงๆอะยุ่งแล้ว ต้องหยุดเขาไว้ เดี๋ยวฉันจะไปสกัดเขาเอง
โอ้โห ชมวิ่งอย่างกับพัดลมเลยดุษฎีดูสินะตรงรีกหาอุดรที่จะถึงรั้วโรงเรียนอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยฉันว่างานเนี้ยนะอุดรภาคกลางเจอรถถังจอมแท็กอย่างชมนักรักบี้มือวางอันดับหนึ่งของโรงเรียนเข้าชาร์จไม่ตายก็ค้างเหลือง
โอ้ยชมภูเขาอุดรแล้วเฮ้ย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 โอ้โหเอาโอ้โห
ตายตายตายแน่อุดรตายยังเขียดแน่โดนนักรักบี้มือหนึ่งอย่างชมพุ่งเข้ารวบแบบเนี้ย
เอ้ยไปดูไปดูไปดู
ไปไปดูกันไปดูกัน
งานเนี่ยมีซี่โครงหักแน่นอนเลยเนี่ย
ไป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 
ไป
เฮ้ยปล่อยปล่อยเราเว้ย
เฮ้ย
นายปล่อยเราได้ชม
อยู่
เราจะไปฆ่ามัน
เฮ้ยนายทำอย่างนั้นไม่ได้นะทุกอย่างมันกำลังไปได้สวย นายอย่าทำลายอนาคตตัวเองเฮ้ยเสมอดุษฎี
อืม
ไม่สนเว้ย
ช่วยจับอุดรหน่อยเร็ว
เออเออเฮ้ย
ฉันไม่อยากจะล็อกเองเดี๋ยวเผลอทำแข้งขา
เฮ้ยใจเย็นอุดรใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นๆให้
หักหมด
ใจเย็นนะ
อาจารย์มา
มีอะไรแค่พูดค่อยจากันนะค่อยหารือกันนะ
อาจารย์มาอาจารย์มา
ใจเย็นอุดรใจเย็น
อาจารย์มาอาจารย์มา
ท่านชื่อสาโรชเป็นด็อกเตอร์ รู้จักจำชื่อครูบาอาจารย์บ้างสิดุษฎี
อ้าว
อืม
อะไรการคุณชมคุณดุษฎีคุณเสมอ หืม แล้วแล้วที่ดิ้นปัดปัดนั่นมันคุณอุดรนี่นะ
ปล่อยฉันจะไปฆ่ามัน
ใจเย็นอุดร
ใจเย็นนะอุดรใจเย็นนะ
ฮะ คุณอุดรจะไปฆ่าใครเหรอ
เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นอะไรเนี่ยเสียงดังไปถึงบ้าน
คุณริออกมาทำไมอ่ะคุณไม่สบายอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไหนใครช่วยบอกหน่อยสิว่านี่มันอะไรกัน
อาจารย์สาโรชครับอาจารย์ผู้หญิง ผมขอพูดได้สักครู่
อ่าได้คุณชมเชิญทางนี้
เอ่ออุดรอยู่ปีสามเหมือนกับผมกับเสมอกับดุษฎีครับอาจารย์
อ่าทราบครับผมจำได้แล้ว
อุดรเขาเป็นคนเก่งมากนะครับ สอบชิงทุนจังหวัดมาเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงได้ พวกเราสนิทกันจนรู้ว่าอุดรมีปัญหาทางบ้าน พ่อแม่เขาถูกเสี่ยโกงจนหมดตัวอุดรจะลาออกกลับไปช่วยพ่อแม่ปีที่แล้ว แต่พ่อแม่เขาห้ามเอาไว้บอกท่านแก้ปัญหาได้ให้อุดรเรียนให้จบครับ
ค่ะแล้วยังไง
ไม่กี่วันมานี้อุดรรู้ข่าวว่า ลูกชายเสี่ยคนนั้นทำร้ายแฟนเขาครับ เขาเลยคลั่งจะไปฆ่าเสี่ยทั้งลูกชายครับ
พ่อแม่แฟนคุณอุดรดูแลลูกสาวได้หรือเปล่า
ได้ครับ บ้านแฟนอุดรฐานะดี ตอนนี้พ่อแม่แฟนอุดรกำลังเล่นงานลูกชายเสี่ยคนนั้นทางกฎหมายอยู่ครับ
เอาไงคุณดิ
คุณชม ช่วยบอกเพื่อนให้พาคุณอุดรไปที่บ้านฉันขอคุยกับเขาหน่อย
ได้ครับอาจารย์ผู้หญิง
คุณไม่สบายอยู่นะคุณดิ
ฉันจะยังไม่ตายตอนนี้อีกนาน คุณอย่าทำให้ฉันดูอ่อนแอฉันยังเดินไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉายแสงก็ไม่เป็นไรละตามพวกเขาไปบ้านเถอะคุณ ฉันกับอาจารย์สาโรชขอคุยด้วยนะคุณอุดร เวลาใครทำเราเจ็บเราต้องแค้นเป็นของธรรมดา แต่ฉันอยากให้คุณยึดหลักความเป็นจริงเอาไว้
ความจริงเวลานี้ คือพ่อแม่คุณพึ่งตัวเองได้ แล้วก็ท่านก็ต้องการให้คุณเรียนให้จบ และความจริงเวลานี้คือแฟนคุณน่ะมีพ่อแม่คุ้มครองเขากำลังดำเนินการทางกฎหมายกับลูกชายเสี่ยคนนั้น
ครับอาจารย์
หากคุณต้องการปกป้องพ่อแม่กับแฟนคุณ คุณต้องเรียนให้จบ ต้องทำให้ตัวเองมีพลังมากกว่านี้ คุณไปฆ่าเสี่ยหรือลูกชายเสี่ย คุณติดคุกแน่ แล้ววันหน้าพ่อแม่กับแฟนคุณจะมีใครปกป้องดูแล
เออครับอาจารย์ผู้หญิง
วันนี้พ่อแม่คุณแฟนคุณดูแลตัวเองได้ ก็ปล่อยให้ดูแลไป คุณทำตัวเองให้ปีกกล้าขาแข็งเพื่ออนาคตข้างหน้า มองความเป็นจริงไว้คุณอุดร อย่าให้ความโกรธแค้นหรือกิเลสตัณหาใดๆมาปิดบังความจริงที่ว่าวันนี้คุณยังแกร่งไม่พอ คุณต้องเร่งทำตัวเองให้มีพลังให้สำเร็จก่อน
ขอบพระคุณครับอาจารย์อาจารย์ผู้หญิงด้วยครับที่กรุณาเตือนสติผม ขอบพระคุณที่เจตนาดีต่อผม ซึ่งหมายถึงต่อพวกเราทุกคนนะครับต้องการให้เราจะเดินก้าวหน้าขอบคุณมากครับ
สำหรับโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงที่ถนนประสานมิตรนะ สุนัยนัดดา ท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นเริ่มบุกเบิกตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงสำหรับนักเรียนฝึกหัดครูชาย สถานที่ก่อตั้งก็คือปลายถนนประสานมิตร ริมคลองแสนแสบ อำเภอพระโขนง และจังหวัดพระนคร ครั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้มีการเปิดโรงเรียนอย่างเป็นทางการ ผู้ลงนามคือพลเอกมังกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีหลวงสวัสดิ์สารศาสตรพุทธ อธิบดีกรมวิสามัญศึกษา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการคนแรก มีกฎระเบียบคือ เปิดรับผู้สอบไล่ได้ชั้นมัธยมศึกษา เข้าเรียนโรงเรียนประจำกินนอนแห่งนี้ ห้า ปี จบ สาม ปี ได้ประกาศนียบัตรประโยคครูประถม จบ ห้า ปี ได้ประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยม
ได้เวลาแล้วนะคะ
ครับ วันนี้ได้รู้กัน ว่าผมจะทำให้นักเรียนยอมรับการศึกษาแผนใหม่ Progressive Education ตามแผนที่เราคุยกันไว้ หรือจะลุกขึ้นต่อต้านหัวชนฝา เพราะผมบังอาจจะมารื้อระบบที่เขาคุ้นชิน มาทำเหมือนกับว่าอาจารย์ที่สอนก่อนหน้านี้และพวกเขาเคารพบูชาไร้ความหมาย
ไม่ชอบการพนันเลย แต่ชักอยากเดิมพัน
ก๋วยเตี๋ยวชามนึง ผมเอาว่าได้นะ
พนันกับใครล่ะ เพราะฉันก็เอาว่าได้เหมือนกัน
ถ้างั้นไม่ต้องหรอกแค่ลุ้นเฉยๆ
ขอให้โชคดี
โชคไหนก็ไม่ดีเท่ากับที่ผมได้คุณมาอยู่เคียงข้างเรานะ
คุณพระช่วย ช็อกเลยนะเนี่ย หวานเป็นกับเขาด้วย
ไม่ได้หวาน ผมพูดความจริง เหมือนที่จะพูดความจริงกับนักเรียนทุกคน ไปก่อนนะ